เรา ตั้งใจว่าก็จะหยุด
คือหยุดไม่ทำแล้ว ไม่ทำเลยเหรออาจารย์
ครับ อาจารย์ไพโรจน์ ลื่นวิชานะครับวันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะฮะในวันที่ 7 เดือน 8 ปีพ.ศ. 2563 นะฮะก็คือ 789 นั่นเองนะฮะวันนี้อาจารย์เองได้มาวางศิลาฤกษ์แล้วก็บวงสรวงใหญ่ที่วัดคำชะโนดนะครับก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะฮะแฟนเพจทุกท่านนะครับผมอาจารย์ไพโรจน์ ลื่นวิชานะครับเจ้าของ มหายันรวย10ทิศนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวาระพิเศษนะครับในการหาเงินช่วยน้องๆที่อยู่ตาม ถิ่นทุรกันดารนะฮะหาทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนนะฮะอุปกรณ์การกีฬาต่างๆตอนนี้อาจารย์ก็ได้ทำไปหลายที่แล้วนะฮะผืนนี้ก็ถือว่าเป็นวาระพิเศษอีกผืนหนึ่งนะฮะที่อาจารย์ทำขึ้นมา ซึ่งถือว่าเป็นศาสตร์ตัวเลขที่ถือว่าเป็นเลขมังกรใหญ่เลยทีเดียวนะครับขนาดไซส์78 เซน.9 มิลนะครับก็ถือว่าเป็นศาสตร์ตัวเลข789นั่นเองนะครับรวมกรอบแล้วนะฮะเท่าที่เห็นนี่นะครับ ลองมาดูนะครับบนผืนผ้ายันนี้มีอะไรบ้างนะฮะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะ ผืนนี้เนี่ยเราเขียนล้อกับผืนผ้ายันขนาด ผืนแรกนะฮะไซส์เมตรคูณเมตรที่อาจารย์เขียนนะฮะ คล้ายๆกันนะครับแต่ ผืนขนาด789อันนี้อาจารย์เนี่ยได้ใส่ณทั้งหมดนะณ108เนี่ยเราคัดณมาทั้งหมด7ณด้วยกันซึ่งเป็นณที่เกี่ยวกับเมตตาค้าขายการงานการเงินนะฮะเกี่ยวกับโชคลาภ แล้วก็ความรักนะฮะลองมาดูนะฮะณตัวแรกตัวด้านในนี้นะฮะถือเป็นณตัวที่1นะครับเป็นยันเทาะป้องกันภัยแคล้วคลาดปลอดภัยถือว่าเป็นณตัวที่1ตัวที่2นี่ก็เป็นณเกี่ยวเงินเกี่ยวทองนะครับตัวที่3นี่ฮะเป็นพุทธซ้อนก็ถือว่าเป็นณเกี่ยวกับเมตตาสูงสุดนะครับ อันที่ 4 ตรงนี้ก็เป็นณ9ชั้นก็คือเป็นณแห่งความมั่นคงในธุรกิจการงานนะฮะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดีมากนะครับณอันที่ 5 ตัวนี้นะฮะที่อยู่ด้านนอกเห็นสีขาวๆทั้ง รอบนอกนี้ทั้งหมดนะฮะอันนี้เนี่ย เรียกว่าพุทธเกี่ยวเงินเกี่ยวทองนะครับก็ถือว่าเป็นในเรื่องของการหาเงินหาทองคล่องนะครับณตัวที่ 6 ก็เป็นตัวณอกแตกนะฮะอันนี้เกี่ยวกับเมตตามหาเสน่ห์นะฮะ ทำให้คนชอบเรารักเรานะฮะเราเป็นเจ้านายลูกน้องก็รักแล้วก็เคารพเรานะฮะถ้าเกิดเราเป็นลูกน้องเจ้านายก็ให้ความรักเรานะฮะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ดีนะครับ มาดูณอีกด้านหนึ่งฮะณด้านซ้ายตรงนี้นะฮะที่อาจารย์ชี้อยู่ตรงนี้นะครับก็เรียกว่าณวนณเวียนณหลงไหลณเมตตาณโมพุทธายะนะฮะอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับความเมตตาเหมือนกันนะครับค้าขายดีนะครับก็รวมทั้งหมดด้วยกันคือ7ณนะฮะมีด้วยกันจำนวนรอบทั้งหมดในการเขียนพระคาถาทั้งหมด8รอบด้วยกันฮะอันนี้คือรอบที่1ดูนะครับ นี่คือรอบที่1รอบที่2คือตัวแทนองค์นี่ฮะสีทองอันนี้นะฮะรอบที่2รอบที่3เห็นไหมฮะที่เป็นสีเงินขาวๆนี่ฮะรอบที่3นะเนี่ยรอบที่3รอบที่4ก็คืออันนี้นะฮะที่มีพุทธซ้อนตรงนี้นะรอบที่4รอบที่5นะฮะที่เป็นจุดดวงดาวสีขาวๆเนี่ยรอบที่5รอบที่6ที่เป็นสีนาคนี่ฮะที่เป็นพระคาถาอิสวาสุนะฮะรอบที่6รอบที่7ก็คือ ตัวองค์สีเงินรอบนอกนี่นะฮะใส่พระคาถาไปด้วยนะฮะเนี่ย รอบที่8ก็คือพุทธซ้อนที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ฮะพุทธซ้อน มี8รอบด้วยกัน7นะ8รอบพระคาถามีหัวใจพระคาถาที่อาจารย์ใช้ทั้งหมดคือ9พระคาถาซึ่งเน้นในเรื่องของพระคาถาที่เกี่ยวกับ เมตตาค้าขายดีนะครับการงานการเงินดีโชคลาภนะฮะความรักดีนะครับ อยู่ในผืนพยัญชนะนี้9พระคาถาด้วยกัน1คือนะโมพุทธายะหัวใจพระเจ้า5พระองค์2คือนะมะอะอุ ป้องกันภัยให้แคล้วคลาดปลอดภัย3คือนะมะพะทะหัวใจธาตุทั้ง4นะฮะในการปรับธาตุหนุนดวง4คือนาชาลิติหัวใจพระศิวลีนะฮะเน้นเกี่ยวกับโชคลาภค้าขายการงานการเงินดี5คืออิสวาสุอิสวาสุก็เน้นในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ครอบครัวอบอุ่นนะฮะแล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยด้วยนะครับ6ก็คืออุอากาสะนะหัวใจเศรษฐีหัวใจเศรษฐีก็เน้นในเรื่องของการเงินการงานเหมาะสำหรับคนที่ทำการค้าเงินผ่านมือเยอะๆนะหรือเล่นหุ้น ปล่อยเงินกู้อย่างนี้นะครับ7ก็คือพุทธังสังมินะพุทธังสังมิก็เป็นการกล่าวนอบน้อมแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพื่อให้ท่านประทานพรให้เรา8ก็คือสุนะโมโลนะฮะสุนะโมโลก็คือหัวใจขุนแผนนั่นเองก็เน้นในเรื่องของมหาเสน่ห์เมตตานะครับ9ก็คืออสังวิสุโลปุสะภุพะนะฮะเป็นพระคาถาที่เกี่ยวกับการปรับธาตุ ธาตุไฟธาตุอารมณ์ต่างๆไม่ให้เรามีการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวหรือในบริษัท ก็ถือว่าเป็นพระคาถาที่รวมอยู่ในทั้งหมด9พระคาถาที่อยู่ในผืนพยัญชนะนี้นะครับ อาจารย์เนี่ย มี7นะนะฮะในผืนพยัญชนะนี้8รอบ9พระคาถาขนาดผืนพยัญชนะก็789ก็ถือว่าเป็นศาสตร์ตัวเลขที่ เป็นเลขเฮงนะฮะเลขมงคลถือว่าเป็นเลขมังกรเลยทีเดียวอาจารย์ยังใช้สีที่เป็นมงคลกับชีวิตนะครับ โดยใช้สีด้วยกันทั้งหมด3สีด้วยกันนะก็คือใช้สีเงินสีทองแล้วก็สีนาค อยู่ในผืนพยัญชนะนี้เท่านั้นนะฮะไม่ใช่เราไม่ได้ใช้แม่สีนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ ขอแนะนำผืนพยัญชนะนี้นะสำหรับคนที่ ชอบ ในศาสตร์ของตัวเลขนะอันนี้ทำแค่789ผืนนะครับ อาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรให้สำหรับคนที่จองผืนพยัญชนะนี้ไปนะครับสามารถลงวันเดือนปีเกิดได้ตั้งแต่1คน2คน3คนก็ได้สูงสุดได้ที่5คนนะครับ ขออวยพรสำหรับคนที่จองผืนพยัญชนะนี้ไปนะครับก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองตลอดปีแล้วก็ตลอดไปมีโชคมีลาภนะครับเงินทองไหลมาเทมาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านนะครับผมอาจารย์ไพโรจน์ ลื่นวิชาวันนี้ก็มาแนะนำน้องรักหยกนะฮะซึ่งดูแลการจับจอง ผืนมหายันรวยของอาจารย์นะครับแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆแฟนเพจท่านใดสนใจที่จะจับจองผืนมหายันรวยก็ฝากวันเดือนปีเกิดน้องรักหยกได้เลยนะครับถือว่าเป็นเพจแท้ๆที่ดูแลอาจารย์มาเกือบ3ปีแล้วนะครับ สวัสดีครับ